เคยเจอกันไหมคะ สถานการณ์ที่แบบต้องรับมือกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่จังเลย โดนกดดัน โดนดูถูกเอ่อไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่อื่นๆก็ตามนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะว่าจะรับมือยังไงดี โดยอิงจากหนังสือเล่มหนึ่งชื่ออาจจะฟังดูเอ่อแรงนิดนึงนะคะ The Asshole Survival Guide หรือชื่อไทยคู่มือเอาตัวรอดจากคนห่วยแตก
ครับผม เป็นหนังสือของ Robert I. Sutton ที่เขาอิงหลักการทางจิตวิทยาเลยนะ ไม่ใช่แค่ความคิดเห็นลอย
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดกลยุทธ์สำคัญสำคัญนะคะ ว่าจะเอาตัวรอดแล้วก็ปกป้องสุขภาพจิตเรายังไงดี เพราะเอาจริง ๆ เราคงไปเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้หรอกเนาะ
ๆ ถูกต้องครับ เปลี่ยนเขายาก แต่เราเปลี่ยนวิธีรับมือของเราได้
จุดเริ่มต้นสำคัญเลยที่หนังสือบอกคือการรู้ทันค่ะ awareness คือต้องรู้ตัวก่อนว่า เฮ้ย เรากำลังเจอกับคนแบบนี้นะ คนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ซ้ำๆ รู้สึกโดนดูถูก โดนกดขี่
อืม การรู้ตัวนี้สำคัญมากครับ มันเหมือนเป็นด่านแรกเลย ทำให้เราตั้งสติได้ ไม่ไหลไปตามเกมเขา
พอรู้ตัวแล้วยังไงต่อคะ
ขั้นต่อมาคือการประเมินสถานการณ์ครับ assess the situation คือก่อนจะทำอะไรเนี้ย หยุดคิดนิดนึง เอ่อ ปัญหานี้มันแค่ชั่วคราวหรือเป็นแบบนี้ตลอด เขาเป็นแบบนี้กับทุกคนหรือแค่กับเรา
อ๋อ คือดูความหนักเบาของปัญหาก่อน
ใช่ครับ แล้วมันกระทบเรามากน้อยแค่ไหน แล้วเราพอจะมีอำนาจหรือมีทางเลือกอื่นไหม เช่น พอจะเลี่ยงได้หรือเปล่า การประเมินนี่สำคัญนะ เพื่อไม่ให้เราแบบทนไปเรื่อยๆ จนสุขภาพจิตเสีย
จริงค่ะ บางทีเราทนจนชิน แต่จริง ๆ มันบั่นทอนเรามาก ๆ การประเมินช่วยให้เราเลือกวิธีรับมือได้ถูกจุดเนาะ
ครับ พอรู้ว่าสู้กับอะไร ประเมินสถานการณ์แล้ว ทีนี้หนังสือเขาก็แนะนำกลยุทธ์หลักๆ ไว้ สาม แนวทางใหญ่ๆ ครับ น่าสนใจมาก
แนวทางแรกเนี่ยฟังดูเหมือนง่าย แต่เขาบอกว่าทรงพลังที่สุดเลย คือการหลีกเลี่ยงค่ะ avoidance
เลี่ยงนี่คือยังไงครับ แค่ไม่คุยด้วยเหรอ
เขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดถ้าทำได้นะ คือออกให้ห่างเลย get out เช่น ลาออก ถ้าย้ายแผนกได้ก็ย้าย หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์อื่น ก็อาจจะต้องตัดใจลดระดับลง
โห เอาจริงดิ แบบให้ออกมาเลย
ใช่ค่ะ เขาเน้นว่าสุขภาพจิตเราสำคัญสุด แต่ถ้ามันทำไม่ได้จริง ๆ นะคะ ก็ต้องใช้การลดการปฏิสัมพันธ์ คือ reduce exposure เจอให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้
อือหือ เข้าใจได้ครับ ลดการเจอหน้าลง
หรืออีกวิธีในกลุ่มนี้คือการสร้างเกราะป้องกันทางใจค่ะ build a psychological shield คือฝึกไม่เอาคำพูดหรือการกระทำแย่ๆของเขามาใส่ใจ มาคิดมาก
อืม เหมือนมีเกราะใส ๆ กั้นไว้ไม่ให้มันเข้ามาทิ่มแทงใจเรา
ใช่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ล่ะคะ สมมุติว่าเป็นหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานที่ต้องเจอกันทุกวัน
ครับ นั่นก็จะนำไปสู่แนวทางที่ สอง คือการต่อสู้หรือ confrontation แต่ต้องย้ำว่าเป็นการเผชิญหน้าอย่างมีสตินะครับ ไม่ใช่เอะอะก็บวกเลย
เผชิญหน้าอย่างมีสติคือยังไงคะ
คือใช้เหตุผลเป็นหลักครับ ไม่ใช่อารมณ์ ชี้แจงไปเลยว่าพฤติกรรมของเขามันส่งผลกระทบกับเรายังไง ถ้าเป็นในที่ทำงาน การใช้หลักฐาน เก็บข้อมูลพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนี่สำคัญมาก
อ๋อ มีหลักฐานมายืนยัน
ใช่ครับ หรือถ้ามีคนอื่นโดนเหมือนกัน การรวมพลังกัน band together ก็ช่วยได้ หรือบางทีอาจจะต้องพึ่งระบบที่มีอยู่ เช่นแจ้ง เอช อาร์ หรือใช้กฎระเบียบขององค์กร
ฟังดูดีค่ะ แต่แบบสถานการณ์จริง อารมณ์มันมาเต็มแน่ ๆ เลย จะคุมยังไงไหวคะเนี่ย หรือถ้าเขาไม่ฟังเลยล่ะ
คำถามดีครับ หนังสือก็บอกว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะ คือถ้าประเมินแล้วว่าเผชิญหน้าไปก็เสี่ยงเปล่าๆ หรือดูแล้วเขาไม่รับฟังแน่ๆ ก็อาจจะต้องถอยกลับมาพิจารณาทางอื่นครับ การเผชิญหน้าไม่ใช่คำตอบเดียวเสมอไป
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ซึ่งมันก็นำมาสู่แนวทางที่ สาม ครับ คือการปรับมุมมองหรือปรับใจเราเอง changing your mindset
อ๋อ อันนี้คือกลับมาจัดการที่ใจเราแทน
ถูกต้องครับ ทำงานกับโลกภายในของเรา เช่น ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหม reframe your perspective มองว่า เออ เจอคนแบบนี้ก็เป็นบทเรียนแล้วกัน หรือเป็นเคสให้เราศึกษาพฤติกรรมคน
ฮึ่มๆคิดแบบนั้นก็ได้เนาะ
ครับ หรือที่สำคัญมาก ๆ คือ อย่าให้เขาควบคุมอารมณ์เราได้ Don't let them win คือพยายามรักษาความสงบข้างในเรา ไว้ให้ได้มากที่สุด ถึงข้างนอกจะแย่แค่ไหนก็ตาม
อืม ข้างในเราต้องนิ่ง ต้องไม่ยอมให้เขามีอิทธิพลเหนือใจเรา
ใช่เลยครับ แล้วก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งจากภายในด้วย build inner resilience อาจจะฝึกสติ หาเวลาพักผ่อน หากิจกรรมที่ช่วยเยียวยาใจเรา มีประโยคนึงในหนังสือที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า ยิ่งคุณปล่อยให้คนห่วยแตกทำให้คุณรู้สึกแย่มากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งควบคุมคุณได้มากเท่านั้น
โห คมมากเลยค่ะ พลังอยู่ที่เราจะเลือกตอบสนองจริงๆ
ครับผม
นอกจากกลยุทธ์หลักๆ พวกนี้แล้ว เหมือนในหนังสือจะมีเครื่องมือเสริมด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า asshole detector กับ asshole filter เนี่ยค่ะ มันคืออะไรพอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ครับ ตัว detector เนี่ย คิดง่ายๆ คือเหมือนการฝึกให้เรามีเซนส์ไวขึ้นนะครับ สังเกตสัญญาณเตือนภัยเล็กๆ น้อยๆ พฤติกรรมที่ไม่โอเค เช่น พูดจาเหน็บแนมบ่อยๆ ไม่ให้เกียรติขัดจังหวะตลอด พอเราจับสัญญาณได้เร็ว เราก็รู้ตัวเร็ว
อ๋อ เหมือนติดเรดาร์ไว้
ประมาณนั้นครับ ส่วนฟิลเตอร์ก็คือ พอเรารู้ตัวแล้ว detect เจอแล้ว เราก็ใช้สติในการกรองครับ คือตัดสินใจเลยว่า ไม่ให้คำพูดหรือการกระทำแย่ๆ พวกนั้น มันทะลุเข้ามาทำร้ายความรู้สึกเรา ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ เหมือนเปิดเกราะป้องกันตัวเองนั่นแหละครับ
ชัดเจนเลยค่ะ คือฝึกจับสัญญาณแล้วก็ฝึกกรองออกไม่เอามาใส่ใจ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือการมีเครือข่ายสนับสนุนครับ Support Network คือมีเพื่อนมีครอบครัว หรือใครก็ได้ที่เราไว้ใจ คอยรับฟังให้กำลังใจเรา อย่าเก็บความรู้สึกแย่ ๆ ไว้คนเดียวนะครับ
จริงค่ะ การมีคนรับฟังนี่ช่วยได้เยอะมาก
และเตือนตัวเองบ่อยๆ ครับว่า เวลาและพลังงานเรามีค่า อย่าเอาไปเสียกับการต่อล้อต่อเถียงที่ไม่สร้างสรรค์เลย
ๆ สรุปแล้วคู่มือเอาตัวรอดจากคนห่วยแตกนี่ ไม่ใช่แค่สอนเทคนิคโต้ตอบคนแย่ๆเนาะแต่เหมือนเป็นคู่มือดูแลใจเราเลยทำให้เรารู้ทัน มีกลยุทธ์ สร้างขอบเขตเป็น แล้วก็รักษาพลังงานดีๆไว้
แน่นอนครับ มันคือการปกป้องสุขภาพจิตเราในระยะยาวเลย แล้วจริงๆ ที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆ นะครับ ในหนังสือมีรายละเอียด มีตัวอย่างกรณีศึกษาที่ลึกกว่านี้เยอะเลยครับ
ค่ะก็น่าสนใจมากๆเลย ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายให้ลองไปต่อยอดกันดูนะคะว่า นอกเหนือจากกลยุทธ์ที่เราคุยคุยกันไปเนี่ย มีวิธีสร้างเกราะป้องกันทางใจ ในแบบฉบับของเราเอง แบบไหนอีกบ้างที่อาจจะเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ที่แต่ละคนกำลังเจออยู่ได้ ลองไปคิดกันดูนะคะ